ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nobel Home and Garden อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา รู้จักกับ เจ้าบอนดำ แบล็คเมจิก นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าบอนดำ แบล็คเมจิก นี้นะคะ บอนดำ แบล็คเมจิก นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ถูกปรับปรุงขึ้นมาจากบอนเขียวของไทยเรานี่แหละนะคะ ซึ่ง ลักษณะของเขาเนี่ยจะเหมือนกับบอนเขียวเลยนะคะ จะมีความแตกต่างแค่ลักษณะของสีก้านแล้วก็สีของใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลย ลักษณะของใบ บอนแบล็คเมจิกนะคะ ก็จะมีสีออกโทนม่วงถึงจะดำเลยนะคะ เกือบเป็นสีดำเลย แต่ถ้าแบบโดนแดดจัดนะคะ เขาจะมีสีดำนะคะ ทั้งแผ่นใบเลยนะคะ จากที่เคยเห็นมา แต่ว่าอันเนี้ยต้นที่เราปลูกไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในร่มสักหน่อยนะคะ ก็เขาจะได้รับแดดแค่ในช่วงบ่ายนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้ก็ปลูกมา ประมาณ เดือนหรือ2เดือนเนี่ยค่ะ ประมาณ อายุประมาณ2เดือนเห็นจะได้นะคะ ก็โตเร็วมาก เขาโตเร็วมากนะคะ ช่วงหนึ่งก็โดนหนอนบุกไปนะคะ ช่วงที่ เข้าหนาว โดนหนอนบุกไป น้องก็ใบของน้องเสียหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ได้ตัดทิ้งไปหลายใบแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ก็มี สิ่งที่ทำให้เราชื่นใจนะคะ น้องเขา งอกไหล ออกมา นี่นะคะ จะเห็นว่าไหลเขาเนี่ยจะแทงขึ้นมาจากบริเวณโคนต้นของเขานะคะ นี่ไหลของต้นนี้ค่อนข้างยาวนะคะ นี่ตอนนี้ปลายของไหลเริ่มมี ใบนะคะ แตกออกมาแล้วนะคะ ซึ่งบริเวณข้อนี่ก็เริ่มมีรากนะคะ ที่จะเริ่มโผล่ขึ้นมา ทีนี้เราก็จะต้องเอาน้องลงดินนะคะ บริเวณในกระถางนี่แหละค่ะ เพื่อให้บริเวณของรากสัมผัสกับดินนะคะ เขาจะงอกรากขึ้นมาเร็วนะคะ นี่ก็ได้ไหลออกมาหลายๆเส้นเลยนะคะ นี่ออกมารอบทิศเลย ก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ โดยใช้ไหลนะคะ หรือว่าถ้าบริเวณโคนต้นของเขาแตกหน่อขึ้นมานะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถแยกหน่อของ Black Magic มาได้นะคะ ต้นนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็น Black Magic แท้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็เลี้ยงมาประมาณเกือบ2เดือนเนี่ย ก็เห็นลักษณะของใบเขานะคะ ที่เป็นสีดำ พอสมควรก็น่าจะนะคะ น่าจะเป็น Black Magic แท้นะคะ แต่ว่าต้นนี้คือพี่ที่รู้จักให้มานะคะ ก็ขอบคุณมากๆ นี่ก็ เป็น Black Magic นะคะ เขาเลี้ยงง่ายมากๆค่ะ เจ้าบอนตัวนี้ ถ้าเรา ไปธุระนะคะ หลายๆวันก็ ปล่อยให้เจ้า กระถางตรงนี้นะคะ ใส่น้ำให้เต็มไว้เลยนะคะ น้องสามารถอยู่ได้ สามารถอยู่ได้ แล้วก็ มีการเจริญเติบโตได้นะคะ ก็คือ ปลูกง่ายมากๆนะคะ ดูแลแบบไม่ต้องเอาใจใส่เท่าไหร่ เขาก็งามนะคะ แล้วก็เจ้า Black Magic นี้นะคะ เขายังขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆนะคะ ด้วยวิธีการ แยกตรงไหล แล้วก็แยกหน่อเขานะคะ นี่แค่2เดือนก็โตขนาดนี้แล้วนะคะ ต้นเขาสูงมากๆเลย ตัวนี้สูงมากๆนะคะ สำหรับใครที่ อยากหาไม้ประดับนะคะ ที่ชอบความชื้นจะปลูกบริเวณใกล้ๆน้ำตกหรือ อ่างน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเจ้า Black Magic ต้นนี้ได้เลยนะคะ ปลูกง่ายมากๆ แล้วก็เป็นพืชที่เลี้ยงได้ หลายสภาพอากาศนะคะ เขาไม่ทิ้งใบเลยนะคะ ในช่วงหน้าหนาวตรงนี้ ก็คือถ้าเขามีน้ำเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ เลี้ยงแดดร้อยได้นะคะ สีเขาจะสีดำสวยมากนะคะ เจ้า Black Magic ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ทิ้งท้ายไว้กับใบของ Black Magic นะคะ ที่ มีสีดำสวยงามมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปของช่อง Nobel Home and Garden ของเรา ก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องของเรา รอบหน้า ก็จะนำ พืชที่แบบน่าสนใจนะคะ มาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ